ผมอยากจะให้มองว่าที่เราถกในสภาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ถกกันแค่ว่าจะทำหรือไม่ทำประชามติ
ครับ
แต่มันถกกันว่าจะถามคำถามด้วยข้อความอะไร ลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะเสมือนกับคนที่ไม่อยากให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยเหมือนกัน
อืม อือฮึ
ผมเข้าใจ
อืมๆ
และการที่เขาโหวตไม่เห็นชอบเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่บวกมากนัก
อืม
เพราะว่าถ้าเราย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นคำถามที่ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยเคยเสนอ
อืม
ผมคิดว่าหลายคนก็ทราบดีนะว่าจุดหมายปลายทางที่เราอยากจะเห็นเนี่ยคือการ
อืม
ครับ
มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
ที่มันมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยไม่ได้
ฮะ
อืม
เป็นเหมือนฉบับปัจจุบันที่มันมีทั้งที่มากระบวนการเนื้อหาที่ ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยถึงแม้เราเห็นจุดหมายปลายทางตรงกันเนี่ย
อืม
อืม
จากวันนี้ไปถึงวันนั้นเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนมาก
ครับ
นะครับ ถ้าในมุมมองพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าจะดำเนินการตามกติกาของรัฐธรรมนูญ60
ครับ
อืม
นะครับทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยการจัดประชามติ3ครั้ง
ครับ
อืม
ทีนี้สิ่งที่เรากำลังถกกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือประชามติครั้งที่1 นะว่าจะเดินหน้าหรือไม่อย่างไรและด้วยคำถามแบบไหน
ครับ อืม
นะครับผมอยากจะให้มองว่าที่เราถกในสภาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ถกกันแค่ว่าจะทำหรือไม่ทำประชามติแต่มันถกกันว่าจะถามคำถามด้วยข้อความอะไร
ครับ อืม
นะครับซึ่งอันนี้มันมีนัยสำคัญมาก
ซึ่งสำคัญมากครับ
ใช่สมมติผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติผมตั้งคำถามประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
ที่ห้ามแก้หมวด1หมวด2และใช้รูปแบบของสสรที่มาจากการเลือกตั้งผสมการแต่งตั้ง
อืม
ถามว่าคุณปาล์มจะลงคะแนนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ผมก็จะลงว่าไม่เห็นชอบ
ซึ่งมันก็เข้าใจว่าคุณปาล์มคงอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
แต่พอลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะเสมือนกับคนที่ไม่อยากให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยเหมือนกัน
อืม อือฮึอืม
ผมเข้าใจ
มันก็เลยทำให้เนี่ยมันมีความลำบากใจ
อืม
ถ้าเราตั้งคำถามลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นการมาถกกันเรื่องคำถามเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นญัตติที่ผมเสนอไปในสภาเนี่ยมันก็เลยมีตัวคำถามประชามติอยู่แน่นอนในพาดหัวเนี่ยเราจะเห็นว่าทางฝั่งรัฐบาลก็มาชี้แจงว่าเขาไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับประชามตินะ
ครับ อืม
อืม
อะไรเงี้ยเขาอยากจะทำเองแต่สำหรับเราเนี่ยคือการที่เขาทำเองเนี่ยเขามีสิทธิ์แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะคิดออกแบบคำถามเนี่ยเหมือนกับที่พรรคก้าวไกลเสนอหรือเปล่างั้นเราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราใน
อืม ครับ
อืม
สภาเพื่อเสนอคำถามไม่ผ่านไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราได้แสดงความเห็นเราไปแล้วแล้วเขาก็สามารถรับไปพิจารณาได้
ครับ อา ครับในอีกฝั่งของพรรคเพื่อไทยเขาก็ยันในประเด็นนี้เหมือนกันว่าเขาก็ทำเองอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการดำเนินการของการแก้รัฐธรรมนูญมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่การตกไปครั้งนี้คุณไอติมคิดว่ามันเสียหายมากไหม
ครับ คือในเชิงกระบวนการเนี่ย
ฮะ
มันเดินต่อไปได้เพราะอย่างที่บอกคือถึงแม้ไม่ผ่านสภาเนี่ยครม.ตัดสินใจทำเองได้หรือครม.แค่ไปหยิบยกข้อเสนอประชาชนมาอนุมัติก็ได้
ครับ ฮะ ครับ
แต่สิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าเขาจะเดินหน้าด้วยคำถามประชามติที่มีหลักการตรงกับที่ก้าวไกลเสนอหรือไม่เท่านั้นเอง
อืมอืม
และการที่เขาโหวตไม่เห็นชอบเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่บวกมากนัก
อืม
เพราะว่าถ้าเราย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราเอาผลการลงมติเมื่อเดือนพฤศจิกายน65เนี่ยผมยังมีความหวังนะเพราะว่าความจริงไอ้คำถามที่ผมเสนอเมื่อวันพุธเนี่ยถ้าย้อนไปเดือนพฤศจิกายน65เนี่ยไม่ใช่ก้าวไกลเสนอเพียงพรรค
อืม
อืม
เดียวนะครับมี
อืม
อืม
ญัตติประกบนะ
อืม
คือมีคุณเท้งณัฐพงษ์เสนอในนามก้าวไกลแล้วก็
อืม อืม
อืม
มีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เสนอในนามเพื่อไทยมันเป็นคำถามที่ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยเคยเสนอและทุก
อืม อืม
ฮะ
เออไปด้วยกันน่ะ
พรรคก็โหวตเห็นชอบ
แล้วผมเชื่อว่าทุกคนจำได้
อืมจำได้
ใช่
จำได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วตอนนั้นเราเสนอด้วยว่าให้จัดพร้อมกับวันเลือกตั้งไปเลยมันจะได้รอบแรกมันจะได้มาได้เร็วแล้วก็ประหยัดงบประมาณแต่พอมาเมื่อวานเนี่ยมีการอภิปรายที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวคำถามที่เราเสนอเนี่ยเยอะมากก็เลยทำให้ผมไม่แน่ใจว่าโอเคถึงแม้ผมเชื่อว่าครม.คงหยิบไปทำเองเรื่องประชามติแต่มีความกังวลอยู่ว่าคำถามจะไม่ได้เขียนในลักษณะที่ยืนยันหลักการเดียวกับที่ก้าวไกลอยากให้ยืนยัน
เอาในมุมประเด็นเรื่องหมวด1หมวด2จะก่อให้เกิดความขัดแย้งก่อนอันนี้คุณไอติมมองยังไง
คือผมคิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันเป็นกติกาสูงสุดที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเนี่ยสิ่งสำคัญมากคือเราต้องใช้กระบวนการยกร่างฉบับใหม่เนี่ยเป็นเสมือนกับบทสนทนาเรื่องประชาธิปไตยในประเทศไทยที่เราเชิญชวนทุกคนที่มีทุกชุดความคิดเนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นที่แตกต่างกันถ้าทำให้สสรเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุย เกี่ยวกับทุกประเด็นนะครับภายใต้กรอบว่าเรายังคงอยู่ในรูปแบบการปกครองแบบเดิมรูปแบบรัฐที่เป็นรัฐเดี่ยวเนาะพอเป็นเช่นนั้นปุ๊บเนี่ยผมว่าการที่เราไปล็อกหรือไปกำหนดว่าประเด็นนี้ห้ามพูดประเด็นนี้ห้ามพูดเนี่ยมันเป็นการกีดกันคนบางกลุ่มออกจากกระบวนการตรงนี้และท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมายของการมีกติกาที่ทุกฝ่ายนั้นยอมรับได้ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีบางคนที่อยากแก้ประเด็นนี้แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่อยากแก้ก็เขาก็ต้องน้อมรับผลแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้เขาพูดตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มันคาใจเขาอยู่ไปเรื่อยๆว่าทำไมเขาถึงเสนอประเด็นนี้ไม่ได้แต่ถ้าเขาเสนอไปแล้วแล้วคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนี่มันก็เป็นเรื่องปกติตามวิถีประชาธิปไตยคืออะไรก็ตามที่เราถามในคำถามประชามติเนี่ยมันคือการบอกว่าเรื่องนี้ ให้ประชาชนตัดสินใจโดยตรงนะไม่ใช่ว่าสมาชิกรัฐสภามาคิดแทน สมมติประชาชนโหวตว่าส่วนใหญ่โหวตว่าให้ล็อกหมวด1หมวด2เราก็ต้องน้อมรับผลของประชาชนเพราะฉะนั้นอะไรก็ที่เรามองเป็นหลักการสำคัญเนี่ยถามประชาชน
ถามประชาชน
ผ่านประชามติ